ก่อนไปดูรายการคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดฝั่งนี้ด้วย กดนี้ด้วย กด
อย่ากดค่ะ เดี๋ยวเนื้อยุ่ยติดมือ
กับสู่รายการคุยแซ่บShow นะครับ ต่อใน YouTube ของ Orange Mama นะครับ ใครที่มาดูตอนนี้นะครับ ในสตูของเรานะครับ ครบทั้ง สิบเอ็ด สาวนะครับ จาก Miss Grand Thailand นะครับ ต้อนรับอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน Top ไฟว์ในรายการสดเราได้ทราบกันไปแล้วนะครับ ว่าใครเป็นใครกันบ้าง แถวหลังครับให้แนะนำตัวกันทีละคนเริ่มจากทางด้านนี้ก่อนเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอริน ไอริน แนบสุข รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand
สวัสดีค่ะ นิวยอร์กสุพรรณิกานพรัตน์รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand
นิวยอร์ก
สวัสดีค่ะ มิเชลเบอร์แมนค่ะ รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอาร์มชุติมาโสดาพักรองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ มีนาซูชิดาออกซ์แมน รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ นัวเนีย บวรรัตน์มณีรัตน์ Fifth Runner Up Miss Grand Thailand
โอเค
ไม่ธรรมดา
ครับ
แต่ละคนไม่ธรรมดาสวัสดีค่ะ
ฮะ คุณลองบ้างไหมคุณลองบ้างไหม
สวัสดีค่ะ บูมสุภาพร วงถ้วยทอง คุยแซ่บShow ค่ะ อ่ะมาคุยกับสาวๆ ดีกว่า เรียกได้ว่าตลอดระยะเวลาในการเก็บตัวก็สักระยะหนึ่งเนาะ แล้วก็คือทุกๆกองอ่ะเขาก็จะมีเป็นแก๊งเป็นอะไรยังไง แต่ตอนนี้จะบอกว่ามิสแกรนด์ปีนี้มีแก๊งคู่จิ้น แต่เป็นคู่จิ้นที่มาเป็นแบบ family
คือเขาไม่ได้เป็นแบบคู่จิ้นปกติคู่จิ้นมันจะแค่
เขาไม่ได้คู่จิ้นแบบรักๆ
สองคนใช่ไหม
งงมาก คือตอนแรกจิ้นพ่อจิ้นแม่จิ้นไม่เท่าไหร่ มีลูกจิ้นด้วยก็คือตอนนี้เป็นเอ่อแก๊งลูกหมู
เออ เขาเรียกว่า
แก๊งครอบครัว
พ่อแม่ลูก
ใคร
ใคร
ใครคะ
ใคร
หนึ่งสองสาม
เบลเชลอาร์
เดี๋ยวนะ
เขาเรียกว่าเป็นแก๊งสามพอค่ะ
ครับสามพอใครเป็น
ก็คือแพร่ภูเก็ต
พ่อ อ๋อ
แล้วก็พัทลุง
แพร่ภูเก็ตพัทลุง
ใช่ค่ะ แก๊ง เอ บี ซี อาร์เบลเชล คือมันแบบเรียงแบบ
อ๋อเหรอ
มันพวกผมลิขิตมาก
อ่า
ไหนใครเป็นพ่อใครเป็นพ่อ
นี่
ก็ต้องเป็นเออหนู
ใครเป็นแม่ มีมีเป็นแม่ ลูก
ลูกค่ะ
เออ
ใช่
ทำไมอ่ะมันเกิดแก๊งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ที่มันเหมือนจะพัดจะผูเนาะเบลเนาะคือเหมือนแบบว่าตอนแรกอะค่ะ เราก็เหมือนคุยกันแล้วเหมือนแฟนคลับก็ชอบให้เราอยู่ด้วยกันทีเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยคือ feeling ยังไง
อยากไปด้วย
อยากไปด้วย คืออยากมาอยู่ด้วย ชีก็แอบแอบว่ามาเลี้ยงกาแฟกาแฟเราสองคน
ครับ
อยากมาอยู่แก๊งเดียวกัน
อ่า
แต่เป็น feel นี้ก็เลยติดสอยมาด้วยค่ะ
อ่า
แต่ชีอยากหน้าเหมือนแม่นะคะ ลองดู
อ่า
ลองดูชีอยากหน้าเหมือนแม่
คือด้วยความที่
อ่า
เรียงตาม alphabet อะค่ะแพร่กับภูเก็ตอะอยู่ติดกัน
ครับ
อ่า
อ่ะแพร่เขาจะมาก่อน แล้วก็ทีนี้ก็ตามด้วยภูเก็ต
ครับ
ก็นั่งติดกันก็เลยทำให้เราได้คุยกันทำความรู้จักกัน ทีนี้ก็เริ่มละลายพฤติกรรมกันไปทีละนิดทีละนิดเราไปไหนเขาก็เออพี่เบลเอาน้ำไหมทีนี้เขาก็จะเริ่มเข้าใกล้เรามากขึ้นเรื่อยๆในการมีน้ำมาฝากอ่าเราก็อุ๊ยพี่มิเชล
อันนี้ฉันก็ได้กินนะ
เอ้าไม่ไม่ไม่ว่าอันนี้เป็นลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้คือต้องต้องแต่งงานกับอาร์มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือตอนเนี้ยลูกชายหนูอ่ะเขาเขาชอบพี่พี่เอ
หนูเป็นลูกสาว
เอาเป็นลูกสาวแล้วเหรอ
อยู่ดีก็เป็นลูกสาวขึ้นมาเลย
เอาตอนแรกตอนแรกตอนแรก
หนูให้พี่เอ็มเป็นผู้ชายหนูเป็นผู้หญิง
โอ้ตายแล้ว
ค่อนข้างแบบลื่นไหลทางเพศนิดนึง
ครับนี่เราอยู่ในยุคไหนกันเนี่ยบูม
นั่นน่ะสิไม่แต่คือก็เหมือนอ้าวจริงๆอ้าวก็เป็น feel แบบเวลาเราอยู่ด้วยกันเป็นแบบครอบครัวตอนเด็กๆเราก็ตั้งกัน เธอเป็นพ่อแม่ลูกนะเล่นกันกับเพื่อนก็คงอย่างนี้แหละพูดคุยกันต่อเนื่องดีกว่าถือว่าเป็นความน่ารักนะคะ คืออันนี้ก็คืออยู่กันแบบครอบครัวเนาะ
ค่ะ
เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่วายแหละมิสแกรนด์ทีไรหลายคนก็จับตามอง แล้วก็คอยดูอยู่แล้วว่าเฮ้ยปีนี้อะไรจะดราม่าอะไรยังไง มีคนนึงที่เขาเป็นดราม่าหนักมากคือคุณอาร์ม
ครับ
คุณอาร์มเนี่ยทุกคนจะรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็เคยมารายการเราแต่มาในฐานะนักร้อง
เอ้าเหรอฮะ
ใช่ แล้วปรากฏว่าพอมาประกวดนางงาม แทนที่แบบเอ้ยคนจะแบบดีใจหรืออะไร ปรากฏกลายเป็นกระแสบูลลี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุณอาร์ม
ว่าไป
ก็มีก็มีกระแสบูลลี่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเราเรื่อง body เราอะค่ะด้วยความที่เราเป็นตัวคนตัวเล็กมากๆ
ครับ อ่า
แล้วก็เปลี่ยนจากนักร้องจะมาเป็นนางงามก็มีงานอยู่แล้วทำไมถึงมา หรือว่าเอ๊ะไม่ไม่มีงานหรือเปล่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และ
ซึ่งเราก็เราก็ไม่ได้แคร์บ่ได้สนคำเว่าเพราะมันกินแทนเขาบ่ได้อะ
เฮ้ยชอบอะไรนะขออีกที
มันมันคือเนื้อเพลงค่ะ
อ๋อเหรอครับ
สีบ่สนคำเว้าเพราะมันกินแทนเขาบ่ได้
ครับพ่อว่าไงบ้าง
เพราะค่ะดีใจภูมิใจที่มีลูกเป็นคนเก่ง
โอเค
คือจริง ๆ แล้วชอบชอบชอบที่มีความมั่นใจ ต้องบอกว่าทุกวันนี้ไม่ใช่พ่อสอนลูกนะ
ครับ
ลูกสอนพ่อ
ชอบที่ชอบที่เชื่อว่าตัวเองสูง
ใช่
ร้อยแปดสิบ
ใช่มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนตัวเล็กไปด้วยตอนนี้ใช่เขาก็มีถามบ้างลูกลูกว่าพ่อสูงเท่าไหร่ลูกก็จะบอกประมาณ ร้อยเก้าสิบ ใช่เราก็รู้สึกว่าทุกวันนี้เราเป็นคนตัวสูง
อ๋อแล้วแล้วแล้วแต่คือจริง ๆ แล้วนะ คือบุมว่ามันก็คือส่วนหนึ่งแหละ แต่ความมั่นใจและศักยภาพของตัวเราต่างหากที่เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เขาได้แสดงแสดงพลังแล้วนะคุณอาร์มคุณรู้ไหมเขาแสดงพลังศักยภาพ นอกจากเอ่อร้องเพลงได้เป็นนักร้องที่รู้จักกันทั่วประเทศแล้ว
ครับ
มีมงด้วยตอนนี้ค่าตัวคุณห้าแสนบาท
เฮ้ย
เห็นไหมล่ะ
ยังไง
เห็นไหมล่ะ
ไปร้องเพลงทีนึงคือครึ่งล้าน
ครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าค่าตัวนี้ไม่ได้มาง่ายๆ
ค่ะ
คุณต้องผ่านจังหวัดมาก่อน
ฮะ
เป็นต้องเป็นมงระดับจังหวัดก่อน แล้วก็มาเก็บตัวอีกหนึ่งเดือนกว่า กว่าที่คุณจะได้ชื่อนามสกุลมิสแกรนด์มารองอันดับห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ก่อน
ครับ
แล้วคุณถึงจะมีงาน แล้วก็ up ค่าตัวมาเป็นจากแสนนิดๆเป็น ห้าแสนได้
บอกความ
นี่คือพูดจริงใช่ไหมเนี่ย
เออ
ก้าวกระโดด
ใช่ค่ะ
ค่าเขาหน่อยลูก
ความคุ้มค่าคือจะบอกว่านี่เลยค่ะที่นั่งเรียงอยู่เรียงรายอยากได้ใครบ้าง
อ่า
Top สิบเอ็ด คนไปด้วยกันได้
เป็น
ไปด้วยกันได้ค่ะ
ขออนุญาตขายงานเลยแล้วกันเพราะว่าน้องอาร์มร้องประมาณ
ครับ
ยี่สิบ กว่าเพลง
ว้าย
พร้อมแดนเซอร์
ครับ
แล้วก็มีเหล่า top สิบเอ็ดของเราทุกๆคนที่อาจจะไปแจมด้วย
ไปแจมนี่คือไปไปร่วมร้อง
โชว์ร่วมร้องด้วย
หนูน่าจะไปจัดไฟอะค่ะ
จัดไฟ
ไม่ไม่ไม่ของพี่เจมจะเป็นเสิร์ฟจิ้นกับกับลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ไหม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 พอได้ไหม
ขอกันตรงนี้แล้วพี่จะต้องตอบยังไง
โอ้
คืออาร์มจะเอาให้ได้เลยอาร์มเอมใช่
อาร์มเอม
ทุกวันนี้ก็ยังเล่นคือเขาเหมือนเล่นนะ แต่จริงๆเขาคิดจริงนะคะ
ครับ
ขอพูดก่อนเขาคิดจริงเขาคิดจริง
แล้วอย่างคุณเอมนี่ร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงได้ไหม
ได้สากล
นี่
ได้ได้ไปได้บ้าง ก็คุยกับพี่นวัดอยู่ว่าอยากจะต่อยอดเพราะว่าเดี๋ยวเรามี fan meet สี่ภาคกันนะคะ
อ่า
ก็ต้องมีการโชว์บ้างไม่งั้นมันก็จะเป็นการ meeting อาจจะเออแห้งแรงแล้วเพื่อนเขามีความสามารถด้านบันเทิงกัน
เอิ้นสักนิดได้ไหม
หนูคิดว่าอูเอิ้นเลยเหรอพี่เออมันจะแบบปลาแรดนะ เหนือมาเลย
เนาะอ่ะก็ก็ก็ถือว่าจริง ๆ แล้วมันก็คุ้มแหละ เพราะว่าคุณไม่ได้จ้างอาร์มคนเดียว
ครับ
เพราะว่าก็จะมีแบบว่าพี่ๆที่ไปเสิร์ฟความสุขให้กับทุกๆคนอีกก็คุ้มคุ้มราคานะ
ใช่ก็ได้ครบเลย
เออแล้วคิดดูดิวันหนึ่งอ่ะห้างานนะเธอ
โอ้โห
เธอเราหาทั้งปียังไม่ได้เขาวันเดียวเลยอ่ะ ตอนเนี้ย
มีตำแหน่งในวงอะไรว่างไหมน้องอาร์ม
นี่แหละ
ก็มีแดนเซอร์ชายยังว่าง
แดนเซอร์ชาย
ไม่แต่ก็ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งคนดีกว่า คนนี้เคยแสดงกับบูม แสดงละครเล่นอยู่ด้วยกันสองปี
เคียงข้างกันมาสอง
เคียงข้างกันมา
มิเชล
ใช่
ใช่
เรื่องอะไรอ่ะ
อังก
อังกอร์สิคะ
อ๋อ
นี่แหละค่ะแม่เสือสาวของหนู
ครับ
หนูงงมากอยู่ๆแบบ
งงไหม
เอ่อสไลด์สไลด์หน้า feed เนาะ
อุ้ย
เอาต้องเอาเลย เจ๊ทำดีๆหนูเป็นนางงาม
เออ อยู่ๆแบบว่า
เจ๊ทำดีๆหนูเป็นนางงามเจ๊
เดี๋ยว แต่ภาพที่เอามากับภาพนางงามพอมันขึ้นคู่กันปุ๊บนี่คือแบบว่า
ใช่อ่ะที่มาที่ไป ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะเอ่อดีกรีจากเป็นนางเอกนะ เป็นนักแสดงนะ ตอนนี้มาเป็นเอ่อ
นางงาม
นางงามแล้ว
ค่ะ
มาได้ยังไงก่อนคุณ
คือตอนแรกโดนฉีดยาจากใน TikTok ก่อน ฉีดยาว่าอุ้ยเราสวยเรา grand มาก แล้วก็เล่นน้องแบบเล่นละครก่อนที่เป็นมิสแกรนด์ไง ก็เลยแบบโดนฉีดไปฉีดมาก็เลยลง ทุกคนงง ทุกคนในวงการงงกันทั้งหมดอะค่ะว่าไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าจริงๆอะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเจ้แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาประกวดมิสแกรนด์
ครับ
แต่เอาตรงๆนะ ระหว่างละครคนชอบถาม ระหว่างละครกับนางงามอะไรยากกว่ากัน
เอ่ออะไรยากกว่ากัน
ต้องบอกว่า
ละครเหรอ
ตอนแรกหนูคิดว่าอังกอร์อะหนักที่สุดแล้วในชีวิต ไม่มีทางอะไรเหนื่อยกว่าเล่นอังกอร์
พูดดีๆนะป๊าป๊าดูอยู่นะ
จริงๆแต่หนูบอกเลยว่านางงามอยู่ดีค่ะ ให้นางงามเหนื่อยมากแม่เรานอนกลางดินกินกลางทรายเนาะแต่เนี้ยไม่ได้นอน ไม่ได้นอน
หนูบอกแล้วใช่ไหม
หนู หนูเดี๋ยวปีหน้าสาวๆเขาไม่กล้ามาประกวดนะ
ลองฝึกความอดทนดูค่ะ
มันเหนื่อยแต่ว่ามันเหนื่อยมันแต่ว่า
แต่ว่ามัน
มันสนุก
ค่ะ
สนุกสนุก
ไม่แต่มันเป็นประสบการณ์แหละเพราะมันได้ได้เรียนและได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อ่า
เพราะว่าสองคนนั้นเขาอาจจะมีประสบการณ์มาเขาผ่านพายุอะไรกันมาในวงการบันเทิงแล้ว
ครับ
พอเขามาประกวดเขายังบอกเลยว่า มันก็คือที่สุดแหละ
อ่านะครับแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งคนนะครับน้องมิวหยกนะครับนี่เป็นดีกรีนางงามสาวสมิลาแล้วก็เป็นขวัญใจด้วย
ใช่
นะฮะพอได้แบบมาเต็มๆแล้วเป็นไงครับ
ค่ะ
ความกดดันมันเพิ่มขึ้นไหม
บอกเลยว่าจริงๆ ก็เคยผ่านการประกวดมิสแกรนด์มาแล้วเมื่อปีที่แล้ว
อ่า
แต่ว่าได้ที่แค่ top ยี่สิบ ค่ะ
ครับ
ปีนี้ทะลุมาถึง top สิบเอ็ด ก็คือภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก
อือหือ
และบอกเลยว่าเหมือนที่พี่เชลบอกเลย ไม่ได้นอน <laughs> เหมือนกันหมดนะคะทุกคนทุกตำแหน่งไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ใน top ห้า top สิบ คนมง หรือว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ สามสิบห้า วันที่ผ่านมารวมรวมกันแล้วนอนไปประมาณ สิบ กว่าชั่วโมง <laughs> ประมาณนี้แต่ว่า
ครับ
ก็ฝึกความอดทนดีค่ะ ใครอยากจะมาก็ลองดูนะคะ แล้วก็ให้ประสบการณ์ใหม่ ๆ แต่มันไม่ได้ให้แค่ประสบการณ์ใหม่ ๆ อย่างเดียว มันให้โอกาสเราด้วย
ครับ
มันให้โอกาสที่เราได้ทำอะไรในสิ่งที่เราถนัด อย่างเช่น เหมือนน้องไอรีนจะถนัดแบบ Beauty Queen เราก็จะแบบเห็น performance เหมือนพี่เชลจะถนัดในทางการแสดง เราก็มีโอกาสที่จะได้ทำการแสดงให้ทุกคนได้รู้
ครับ
แล้วก็นอกจากเราจะได้แฟนคลับฐานนางงามแล้ว ตอนนี้เราได้แฟนคลับฐานนักร้องมาด้วยนะคะ นี่อาร์มชุติมานะคะ แล้วก็ตัวโยเองเนี่ยก็อยู่ในวงการนางงามเป็นเป็นแบบนางงามมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ครับ
ก็เราเรารู้จักกับเวทีนางงามดี แต่วันนี้เราได้ปิดจบที่มิสแกรนด์แล้วก็รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ
ครับบอกว่าเป็นแบบเป็นนางงามสาวสมิลาเป็นขวัญใจชาวสงขลาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าเป็นไงครับได้กลับไปเจอ คงยังไม่ได้กลับตอนนี้ ก่อนหน้านี้แบบแฟนๆชาวสงขลาเขาให้กำลังใจเรายังไงบ้างครับ
โอ้โห บอกเลยว่าจริง ๆ ก่อนหน้านี้เป็นนางสาวสมิลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็แฟนคลับนางงามของภาคใต้อะเขาจะแบบเหนียวแน่นกันมากเลย เรื่องการที่แบบเชียร์นางงามที่เรารักเชียร์นางงามที่เราชอบพอเขารู้ว่าเรากลับไปคือ ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้รางวัลมิสแกรนด์ขวัญใจสงขลามาด้วยความภาคภูมิใจมากๆ
เย้ สวยนะ ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ วันนี้เป็นวันที่บุมนั่งหลังตรงที่สุดตั้งแต่ทำรายการมา คุณรู้ปะบุมหันไปอ่ะ คุณเชอเอมเอ่ยนึกออกปะน้องไอรีนทุกคนคือแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ย แล้วฉันก็คือแบบ
ทนไหมคะ
คือแบบ
อดทนแล้วก็จับมือไว้แล้วค่อยๆหายใจไปด้วยกัน
พี่ปวดหลังล่างแล้วนะเดี๋ยวก่อนนะปวดหลังล่างไม่พอ ฉันต้องเอาเบาะมารองก้นด้วยอะ คือนึกออกปะคือนี่มึงต้องแบบรองก้นเลยแล้วคือแบบทุกคนคือชะเอมนั่งชิลมาก
ชิลมาก
เราคือตาลอยแล้วแบบ เฮ้ยทำไมทุกคนดูแบบเหมือนสตาร์ไว้เลยอะแล้วเราก็แบบหายใจไม่ได้หรอกเว้ย
ได้ เอ็ม ยู ที ไหม เอ็ม ยู ที ไหม
ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ยโดนฉีดยาพี่ส้ม หนูโดนฉีดยา
เดี๋ยวก็จะตามมิเชลไปอะไรอะไรแบบเนี้ย
เออ
น่ากลัวมากอ่ะ
อ่ะ
มาถามกันต่อดีกว่าค่ะ
ครับอีกหนึ่งคนนะครับก็คือมีน่านะครับมีน่านี่เขาบอกว่ามีดราม่าตั้งแต่ได้มงจังหวัดมาแล้วเห็นบอกว่าได้มงมาโดนหาว่าใช้เงินซื้อตำแหน่ง
อืม
ใช่ค่ะก็ตั้งแต่ได้มงจังหวัดเลยโดนหาว่าใช้เงินซื้อตำแหน่งแต่เงินจากไหนก่อนอันดับแรก
ยังไงครับ ครับ
<laughs> อันดับแรกเลยคือเงินจากไหนก่อน แล้วก็คือเราอ่ะตั้งใจที่จะประกวดแล้วก็ตั้งใจทำทุกวันให้เต็มที่มากๆเลย แต่ว่าก็ยังโดนหาว่าใช้เงินซื้อตำแหน่งอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ทำให้ได้ประจักษ์เห็นแล้วแหละว่าเราก็มีประสิทธิภาพนะคะเราก็สามารถทำได้เหมือนกันจริงๆ
ครับ
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ายังมีดราม่าอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะไม่ได้อยู่ในกลุ่มแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เต็มที่นะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็แม่ไม่อย่าสาบหนูเลยนะคะ
อ่า
เข้า top สิบเอ็ดแล้วนะคะ ตอนนี้
เออ
ครับมีอะไรอยากจะบอกไหมฮะทิ้งท้ายประโยคเด็ดกับคนที่บอกเราว่าเราซื้อมงมา
ก็มันจะแรงไปไหมคะเนี่ย <laughs> ไม่ก็ก็จริงๆก็ขอบคุณมากๆทุกคนเลยสำหรับทุกคำติชม
สักนิดสักนิด
ไม่ว่าจะเป็นพลังบวกเชิงลบหรือพลังลบเชิงลบลบยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นแรงผลักดันให้หนูได้ดีมากๆเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กล้าจะสอนหนูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูเออ
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลย
ซื้อมงเอาตังค์ที่ไหนซื้อก่อน
เอาตังค์
โอน
เออ
ที่ไหนซื้อก่อนใช่
มาสิโอนมา
มันมันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ ซื้อมงอ่ะ เดี๋ยวพอพี่มีตังค์เดี๋ยวพี่ไม่มีมง
อยู่ที่ว่าอยากได้จากพาหุรัตน์หรือประตูน้ำค่ะ
คือขอโทษนะ อ๋อเหรอ
ราคามันต่างกัน
พี่อ่ะสั่งในแอปออนไลน์ เออเขาไลฟ์สด สองร้อยกว่าบาทหนักเหมือนจริงมากแต่ใส่แล้วหนีบหัวสุด เวลาพี่ได้ Universe พี่จะใส่มง
ปวดหัวเลยใช่ไหม
อืม มีอยู่สิบแปดมงอะไรทีมงาน
เออ
เอออ่ะมาไอไอรีนดีกว่าอีกหนึ่งตัวเต็งค่ะ
ครับ
มาโดดเด่นในรอบวันเปิดตัวมงกุฎคือยังไง ยังไง ยังไง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คุณไอรีนเนี่ยเป็นคนที่นั่งสง่าที่สุดในนี้จริง
ครับ
โอ้ขอบคุณค่ะปวดหลังมากเลยอะตอนนี้
ๆ แล้วยิ้มสวย ใช่ไหมปวดหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะปวดหลังล้อเล่นค่ะล้อเล่นชิน
พี่ก็ปวด
อ่าฮะ
แล้วค่ะ
เห็นเขาบอกว่าไอรินนี่คือเป็นตัวเต็งตั้งแต่รอบเปิดตัวเลย
เออ คุณเป็น queen อ่ะ เขาให้คุณเป็น
อุ๊ยแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าลินเริ่มจากคนที่ไม่มีกระแสเลยแล้วก็ไม่มีแสงเลย
queen กัน
ครับ
ซึ่งการประกวดนางงามในยุคนี้คือเราจะมาเป็น beauty queen แล้วก็เดินดีหน้าเด่นอย่างเดียวไม่ได้ต้องมี business ด้วยซึ่งทุกอย่างเลยคือลินพยายามมากๆเรื่องการ
อ่า ครับ
on stage หรือว่าเออเราไม่มีแสงเรามีแสงน้อยเราก็ on stage เนี่ยการเดินหน้าตาหุ่นเอาไปสู้บนเวทีเพื่อให้ตัวเองมีกระแสขึ้นมาก็รู้สึกโชคดีแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบคนพูดถึงเยอะค่ะ
อืม ครับอ่าฮะ
ใช่
แล้วจากวันแรกที่แบบยังไม่มีแสงยังไม่มีแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
อืม
ตอนนี้คนเข้าด้อมเต็มคือแบบสองด้อมเลย ตอนนี้คือดีใจมากๆค่ะ แล้วก็มีคนพูดถึงเยอะมาก รวมถึงแฟนคลับต่างชาติด้วยที่เอาไปลงกันก็ภูมิใจมากๆค่ะ
ว้าว
ก็เนี่ยค่ะก็ถ้าได้ส่งออกก็พอมากค่ะ
นี่
ใส่สายสะพายไทยแลนด์ไป
แต่ได้เลยเนอะไอรินน่ะผมว่า
ได้
ส่งออกได้เลย
คือได้มากจริงๆ
ครับ
คือด้วยด้วยยิ้มด้วยเสน่ห์ของเขาคือพร้อมส่งออกอะจริง
อืม
พร้อมส่งออกจริง ๆ แต่อีกคนนึงทอร์นาโด
ครับ
อันนี้ก็ส่งออกเหมือนกัน
คนนี้ทำลายสถิติรุ่นพี่เลยนะ
ใช่ หมุนตัวคือ turn สุดนัวเนียยังไงเรา
อ่าสวัสดีค่ะ ก็จริง ๆ แล้วตอนแรกว่าจะหมุนเท่ารุ่นพี่เลยสี่รอบ
ครับ
แต่ด้วยหน้างานนะคะแรงเชียร์มันดังค่ะ เนี่ยก็เลยเหมือนองค์ลงไปเลยเจ็ดรอบ
ฮะ
ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่ว่าทำไปได้ยังไง
แล้วมันเจ็ดรอบแล้วมันบ้านหมุนไหม
ไม่ค่ะ ไม่
ไม่เนอะ
เซเลยด้วย
แข็งแกร่งมาก
สามารถย้อนดูได้นะคะ
จริงเหรอ
พี่คลิปคือเป็นไวรัลมาก
พี่พี่ไม่มีเวลาย้อนดูเลยฮะทำให้ดูได้ไหม
อุ้ยตายละ
ฮะพื้นพื้นมันเหมาะไหมพื้นมันเหมาะไหม
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
พวกเรา
อาจจะไม่ได้เจ็ด
ปรบมือให้เพื่อนนิดนึง
อาจจะไม่ได้เจ็ดรอบ
เพราะว่าด้วยด้วย
ผมด้วย
นัวเนีย
พื้นพื้นเป็นพรมเป็นอะไร
ถ้าหนูจะทำลายสถิติตัวเองก็ได้นะ
จะจะสารภาพว่าวันนั้นใส่รองเท้าว่ายน้ำแต่วิซาไม่ได้
เอาเหรอ
ถอดไหมถอดไหม
รองเท้าวันนี้จะยากกว่า
อ๋อรองเท้านี่ยากกว่า
ยากกว่า
มันสูงกว่าค่ะ
เพราะมันสูงมาก
แล้วเรื่อง
แล้วพรมด้วย
กี่รอบแล้วพวกเราช่วยกันนับ
โอ้โอ้โอ้
โอ๊ยตายแล้วล้มลงมาตรงนี้ก็ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้เก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นเนี่ยนู่นเนี่ยเพิ่งไปเผื่อปีหน้าเขาเปลี่ยนใจเขาจะไปลง
เอ็ม ยู ที
เอ็ม ยู ที
เอ็ม เอ็ม ยู ที หมุนหมุนไหมคะลองหมุนดูไหมคะ
เรื่องบ้านหมุน
ลองหมุนดูนิดนึง
ของของเขาคือเจ็ดรอบของคุณเอาเบาๆสัก
จังหวะจังหวะมันต้องขาเป็นยังไงขาเป็นยังไง
ให้นุ่นเนียสอน
ปกติแล้วเวลาเนี่ยหมุนใช่ไหมคะเนี่ยจะจะจะมองโฟกัสตรงนู้นเนาะเป็นหลักสมมติว่าเรามองแค่ตรงเนี้ย
อ่ะ
ก็จะไม่เอาหน้าทิ้งไปพอเราหมุนใช่ไหมคะแล้วเราหมุนใช่ไหมคะก็คือทิ้งหน้าไว้แล้วก็หมุนกลับมาอย่างนี้ใช่อันนี้
อ๋อโอเค พี่บุ๋มคิดว่าพี่บุ๋มทำได้
อ่าปรบมือให้พี่บูมหน่อยมาพี่บูมคุณแนะนำตัวก่อน แล้วคุณค่อย full turn
พี่พุทธรอรับหนูด้วยนะ
โอเค
เดี๋ยวให้
ต้องแนะนำตัวใช่ไหมต้องแนะนำตัว พี่มีมีไมค์ค่ะ
หมันไส้
สนใจปะสวัสดีค่ะ บูมสุภาพรวงถ้วยทอง คุยแซ่บshow ค่ะ
เอามาหนึ่งสอง
มองพี่พุทธมองพี่พุทธไว้
สี่
สาม
ห้า
ได้ค่ะ กรรมการให้ผ่านค่ะ
ความเอวมันไม่ได้เหรอความเอวมันแบบ
คุณช่วยดูช่วยดูสะโพกของดิฉันก่อนอะขอบคุณนะคะน้องไอรินนะคะโอ้ ขอโทษนะ
มึน
after shock
ไม่ได้อันนี้คือมึนจากจากหมุนหมุนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
จาก หมุนอ่า
อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณคุณผู้ชมครับนูเนียกับไอรินเขาบอกว่าตอนแรกนี่คือไม่คุยกันนะ
ไฟกันเหรอสองคนเนี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นฮะนูเนียกับไอริน
คือทุกคนจะรู้ว่าเนี่ยเป็นคนที่คุยกับทุกคน
ครับ
เจ็ดเจ็ดจังหวัดคุยหมด มีคนเดียวที่หนูไม่คุยคือไอริน
ทำไม
ทำไมอะคะ
ก็หนูยิ้มให้เขาแล้วเขาหันหน้าหนีหนูในในตอนนั้นที่ประกวด แต่หนูคิดว่าเขาน่าจะไม่เห็นหนู
อ๋อ
อ่า แต่ตอนตอนนี้สนิทกันแล้วนะคะ
แล้วตอนนั้นหนูคิดว่าไงพอยิ้มให้แล้วเขาไม่
คือด้วยความที่ว่าทุกคนจะรู้ว่าเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดในกอง เป็นคนที่มี energy เยอะที่สุด
ครับ
วิธีที่ทำให้เนี่ยดีคือต้องพูดอย่าหยุดนี่เป็นคนที่ชวนทุกคนพูดจะได้ไม่ไม่ง่วงไงค่ะ
ครับ
ใช่ แต่พอคุยกับคนนั้นเขาไม่คุยกับหนู หนูก็เลยแบบไม่ชอบเลยอ่ะคนเนี้ยหน้าแรงอ่ะอะไรอ่ะก็เลยเป็น feel แบบเป็นคนเดียวที่เนี่ยไม่คุยในการประกวดคนเดียวเลย
และไอรินตอนนั้นรู้ไหมว่าเขาแบบเขายิ้มให้เราเห็นไหมหรือว่าเรายังไงฮะ
รู้ค่ะแต่ว่าเชิดเราเล่นเราเล่น
เอาเอา
ไม่รู้เราเล่นเราเล่นก็จริงๆอ่ะเห็นว่าพี่โนเนียมี energy มากๆ แต่เราก็คุยอยู่นะ
ครับ
แต่ว่าไม่คิดว่าแบบเออเขาจะคิดว่าเราแบบไม่อยากคุยด้วยจริงๆก็คือรินเป็น character แบบนิ่งๆ ดูหน้าหยิ่งๆ แต่ว่าไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
เขาจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาเขาเดินเขาจะแบบนิ่ง แต่ถ้าได้คุยกับเขาอ่ะจะรู้ว่าเขาน่ารัก
อ่าเขาน่ารักยังไง
เขายิ้มจักรวาลด้วยค่ะ
ก็เขาก็ชอบชวนคุยชอบชวนเที่ยวอย่างเงี้ยเออเขาอยากให้ไปด้วยกันตลอดเวลา
ครับ
อ่า
ใช่
ตอนนี้กลับช้ากว่าตลอด
เฮ้ย
อะไรนะยิ้มจักรวาลเมื่อกี้ใครบอกยิ้มจักรวาลคือใครนะ
อย่าไปบอกเขา อย่าไปบอกเขา ยิ้มจักรวาลเหรอ
หนู
หนูบอกว่าเขายิ้มจักรวาล
อ๋อเหรอไหนโชว์นิดนึงได้ไหมฮะยิ้มจัก
อันนี้หน้าแข็งเลยยิ้มจักรวาล
อ่ะสามสองหนึ่งยิ้มจักรวาล
ไปต่อปะเนี่ย
ไปไหนคะ Miss Grand Universe
Miss Universe
บอกว่าบอกให้ไอรินบอกให้ไอรินคุยกับเมียหน่อยนะคะ
เอออ่ะแต่ก็
คุยคุย
น่ารักนะบุมว่าเอ่อปีเนี้ยเป็นปีที่ค่อนข้างอบอุ่นเนาะ
ครับ
เป็นปีที่ทุกคนดูเหมือนแบบเอ่อสนิทสนมกัน
อืม
มาเป็นผู้สักยเอ่อมีมีวุฒิภาวะของเราหมอแจน
ฮะ
หมอแจนถามคุณหมอหน่อย
ที่ ครับ
ความรู้สึกดีกว่า ที่เห็นว่าทุกคนเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งของมิสแกรนด์และตัวเราเองอะเรารู้สึกยังไงบ้างคะหมอแจน
ก็เชื่อว่าทุกคนตรงที่นี้นะคะ รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะ เพราะว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยกว่าจะได้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หลายๆคนมองว่าเออนางงามก็แค่มาประกวดหาแสงหาสีสันความบันเทิงจริง ๆ มันต้องใช้ความอดทน ความพยายาม แล้วก็การพัฒนาตัวเองที่ต้องสะสมมาเป็นเวลาหลาย ๆ ปีกว่าที่เราจะก้าวเข้ามาตรงจุดๆนี้นะคะ แล้วก็มองว่ามิสแกรนด์เนี่ยเป็นเป็นองค์กรที่ทำให้ผู้หญิงหลายคนที่มีความฝันเนี่ยคือเขาเปิดกว้างมาก ในบริบทเวทีอื่นๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนางงามอาจจะต้องตาม pattern คุณต้องมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ การเดินแบบนี้แต่แต่ตรงเนี้ยคือเปิดกว้างไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะคะอ่าความสามารถแบบใดเนี่ยคือเปิดกว้างให้ผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยได้เข้ามาโชว์ศักยภาพตัวเองนะคะ เพื่อถึงฝันค่ะ
ครับนี่นึกว่าจะปิดท้ายด้วยสุภาษิตอะไรสักนิดหนึ่ง
อ๋อวัวตัวตายควาย
ตัวตาย
คือเชื่อไหมหนูอ่ะหนูมอง
ทุกวันนี้ยังติดอยู่เหรอ
ลูกหลานหนูถ้าเกิดมาในอนาคตเห็นคลิปนี้นะลูก
ครับ
อย่าพูดถึงเลยย่าอายคน
เขาบอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะ
ใช่นะคะถ้าถ้าถ้าลูกหลานแม่พูดแม่ทุบนะลูกนะ
แม่ทุบเลยนะอ่าวัวตายควายล้มใช่ไหมสุภาษิต
วัวหายคอกร้อง เนี่ยแม่
เออจนถึงตอนนี้แต่น่ารักดีนะตอนที่ดูตอนที่ประกวด
ใช่ใช่ใช่คือมันธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
คือธรรมชาติจริง ๆ นะคะ
นะครับ
สุดท้ายดีกว่าคนที่มงลงกชเบลนะคะ ให้ฝากขอบคุณแฟน ๆ และทุกคนที่คอย support พวกเราหน่อย
ก็พวกเราทุกคนจะมาถึงจุดนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับพลังมหาศาล จากการ support ด้วยฝีมือของหมามีปะปีแล้วก็ทุกๆ คนนะคะ จริง ๆ ทุก ๆ ด้อมน่ารักหมดเลยเนาะก่อนอื่นอยากให้ทุกคนปรบมือให้ชาวด้อมด้วยไหมคะเพราะว่าถ้าไม่มีทุกๆคนก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้
ครับ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด วันนี้ไม่ใช่วันจุดจบของพวกเราค่ะ มันมันเป็นเหมือนอีกหนึ่งวันที่เพิ่งเริ่มต้น อยากให้ทุกคนช่วยกัน support แล้วก็ไม่ว่าเราจะไปทำงานที่ไหนออกงานที่ไหน ก็คาดหวังว่าจะเจอพลังด้อมมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีงาน fan meet ที่จะจัดขึ้นด้วย แล้วก็มี on tour คอนเสิร์ตต่างๆ ด้วย ก็คาดหวังว่าจะได้เจอเจอกับทุกๆคนนะคะ จะได้หายคิดถึงกันค่ะ
และสำหรับเอ่อคนที่ดูอยู่นะครับ แล้วอยากจะมาลงประกวด Miss Grand Thailand มีอะไรแบบอยากจะบอกพวกเขาแบบเป็น trick หรืออะไรยังไงต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไหมคะ
อ่ะงานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เชม
อ่ะพี่เชมที่จะแขวนที่จะแขวนส้นสูงอยู่แล้วที่จะไปเป็นโค้ชแล้ว
เพราะว่าพี่เชมเนี่ยเป็นแบบตัวแม่ทางด้านแบบการ train
อ่า
ก็อันดับหนึ่งเลยนะคะ อยากให้เตรียมใจก่อนค่ะก่อนจะเตรียมตัว เพราะว่าจิตใจต้องแข็งแกร่งมากจริงๆ เราออกมาเป็นคนในแสงและที่สำคัญก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าใน สี่ ปีเรามีครบไหมเพราะว่าตอนนี้นะคะการแข่งขันในตลาดเนี่ยสูงมาก เบลก็คงรู้เนอะเพราะว่าเบลเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในสายงานบันเทิงมานาน
ครับ
มีดารา influ นะคะอู้ดาราช่องไม่พอดารา
ใช่
เป็นช่องอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็มี
วัยรุ่นที่อายุน้อยๆใหม่ๆ
ทั้ง เป็นเรียกว่า influ มือใหม่อะไรเงี้ยที่พร้อมจะเข้ามาทำงานแขนงเดียวกับเราเยอะมาก เราจะรอให้องค์กรเนี่ยสร้างตัวตนของเราตั้งแต่ศูนย์มันเป็นไปไม่ได้ อย่างที่ไอรินบอกนะคะคือถ้าเข้ามาแล้วไม่มีกระแสเนี่ยอยู่ค่อนข้างยาก
ครับ
เราจะมีรอบต่างๆ ให้คุณเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาได้ แต่คุณก็ต้องมีฐานมาระดับหนึ่งก่อน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนที่จะมานะคะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้เยอะๆ แล้วก็เปิดใจให้กว้างกับเรื่องของ business ค่ะ ส่วนอีก สาม B เนี่ยก็ต้องมีให้ครบไม่พร่องเลยเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า บี สาม ถ้ายังไม่มีนะคะ ก็มาหาพี่เชเอมได้
บี สาม ไล่ให้นิดนึงได้ไหมในฐานะในฐานะเป็นผู้ชายคือ B แต่ละ B นี่มันมีอะไรบ้าง
ก็จะมีอ่า beauty นะคะ beauty คือความงามนะนี่ทุกคนก็มีต่างกัน
Beauty ครับ
body นะคะ body อาจจะพูดถึงเรื่องของการเดินด้วยก็ได้ เพราะว่าบางทีสรีระเนี่ยอยู่นิ่งๆแล้วสวย แต่บางทีขยับก็มีเสน่ห์นะคะแล้วก็ต่อมา บี สาม คือ brain นั่นเองในเรื่องของการใช้ชีวิตคำพูด แล้วก็ต่อมาคือเรื่องของการใช้ในการขายของหรือต่อยอดทางธุรกิจนะคะ แล้วก็ B ที่สี่คือ business นั่นเองค่ะ หรือว่าการขาย branding ของตัวเองเพื่อให้องค์กรเนี่ยพัฒนาไปได้ไกลขึ้นนะคะ หรือว่าทำเม็ดเงินได้ในลักษณะที่กระทันหันแล้วก็ระยะยาวด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ ก็ top สิบเอ็ดแต่ละคนก็จะมีจุดแข็งแตกต่างกันไป
ครับ
B สุดท้ายต้องเป็น B บูมแล้วมั้ง จะเข้าจะประกวดแล้วป๊าป๊า
บีบีสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆคือบีขอไปเบรกก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว วันนี้เมาความสวยมากเลยนะครับอ้าววันนี้นะครับรายการของเรานะครับก็มีรูปนะครับจากโซดาปรินติ้งนะครับมามอบให้กับทุกคนแล้วก็มีดอกไม้สวยๆนะครับจากกิฟต์ฟลาเวอร์ด้วย
ว้าว
รูปใหญ่มาก
ของใครรูปนี้ของใครคะอ่ะส่งฝากส่งฝากส่ง
ส่งส่งเลย
ฝากส่งนะคะ ทุกคนมาคุยแซ่บจะต้องได้รูป
เราเราเราดูเจียวจ้าวเนาะ
เชิญค่ะ
เราได้รูปเจียวจ้าวอ่ะ
สวยคนอยากได้
คุณหมอวัวตายควายล้มอ่า
สวยมาก
อันนี้
มิสแกรนด์มาก
อันดับหนึ่งแล้วก็ของคุณเชม
หน้าตาจริงจังมากเลยอ่ะ
เออสวยทุกคนเลย
อ่านอกจากรูปแล้วนะคะ ยังมีดอกไม้นะคะ แสดงความยินดีนะคะ ให้กับกชเบลด้วยนะคะนะคะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่น้องๆมิสแกรนด์เนาะมาเยี่ยมเยียนนะคะ คุยแซ่บshow ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
หลังจากได้มงมา รู้สึกว่าเราเป็นเกียรติมากเลยนะ ที่ได้แบบว่าความ special นี้
ถูกต้องนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็ขอให้น้องๆ คนสวยทุกคนนะครับทำงานสู้ๆ แข็งแกร่ง แล้วก็มีความสุขกับมัน วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนผู้ชมนะครับ ใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ ใน YouTube ของ Orange Mama นะครับ วันนี้ทั้งหมดลาไปก่อนกับคุยแซ่บshow สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คุยแซ่บโชว์คุยแซ่บโชว์คุยแซ่บโชว์
ดูคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดเลย